คลิปนี้เป็นคลิปรวมนะครับ งวดที่แล้วมีใครได้บ้างนะครับ มาบนล่างเลยนะครับ12นะลาวพัฒนา เดี๋ยวลงฮานอยให้ก่อนนะครับ เป็นคลิปรวมฮานอย3นอยนะครับกับลาวนะครับ ลงเลขสูตรแล้วก็สายด่วนลงให้เลย นะครับ ลงเลขสูตรสายด่วนลงให้เลยนะ ใครอยากได้ฉบับเต็มก็กดติดตามเพจหรือว่าแอดไลน์มาเข้าห้องวีนะครับทุกท่านนะ กดติดตามเพจได้เลยนะครับเพจอภัยนะครับ ไปเจอกันไลฟ์สดหวยรัฐบาลด้วยนะครับ14 มิยอนะครับ3นอย นอยก็จะลงชุดเน้นให้นะครับวิ่งลูด25นะ ติดเบิ้ลไว้หน่อยนะครับ2255นะครับ ฉบับเต็มดูได้ในเพจนะครับทุกท่านนะ ฉบับเต็มนะครับ ระวังเลขกลับหัวนะครับ6กับ9ตัวเดียวกันนะครับ1017 65นะครับ เข้าทุกวันนะครับเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ก็เข้านะครับผมเมื่อวานนี้97นะ ฮานอยของเรา97มานะครับทุกท่านนะเกือบแตก3ตัวด้วยนะครับ ลองเข้าไป ดูฉบับเต็มนะครับเข้าไปขอในห้องวีเข้าห้องวีฟรีนะครับเข้าห้องวีฟรี เน้น7026นะครับ60นะครับผม ให้ทุกท่านไปกดติดตามห้องวีนะครับ เดี๋ยววันนี้จะลงลาวพัฒนาให้ด้วยนะครับ ลงลาวพัฒนาให้ด้วย หรือใครจะเข้าห้องวีก็แอดไลน์มา เข้าไปใน Facebook พิมพ์เข้าไปเลยนะอภัยเลขเด็ดนะครับทุกท่านนะ ก็จะลงให้ ด้วยกัน4ชุดนะครับ3ตัว ครับ815 15มีนะครับตัดเล่นเอานะครับทุกท่านนะลงให้แค่นี้นะครับ ใครอยากดูฉบับเต็มนะครับอยากดูตัวเน้นก็ เพจนะครับผมกดติดตามเพจแล้วกันนะ นี่นะครับ ก็จะลงเฉพาะตัวเน้นให้นะครับ ตัวรองนะครับฉบับเต็มก็เพจอภัยนะครับไม่งั้นก็แอดไลน์มานะครับ แอดไลน์มาได้นะครับแอดไลน์ก็จะเป็น ID Line นะครับ เข้าห้อง V ขอเข้าห้อง V ได้เลย PAI 99 นะครับ VIP ทักหาผมได้เลยนะครับขอเข้าห้อง V ฟรีๆนะครับเข้าฟรีนะ เข้าฟรีมาต่อลาวพัฒนานะครับลงให้เลยนะครับคลิปรวม นะครับลาวพัฒนาขออนุญาตนะครับผมสปป.ลาว จะเป็นเลขสูตรนะครับกับสายด่วน นะครับผม เดี๋ยวลงเลขสูตรให้นะครับลงเลขสูตรให้สายด่วนก็ แอดไลน์เข้าไปขอเข้าห้อง V นะครับทุกท่านนะ ลาวพัฒนา เด่นๆก็จะมี วิ่งลูด ขออภัยครับวิ่งลูดนะครับ5 3นะครับ นะ ตามสูตรเดิม นะครับ35 36 45ชุดตัดเล่นนะครับ46 56นะครับ ก็ตัวชอบผมก็จะมี34 45นะครับ ชุดตัดเล่นนะครับสปป.ลาว นะ3ตัว นะครับ3ตัว3ตัว ลงให้เลย นะครับผม162 943นะครับ543 854ลงให้แค่4ชุดพอนะครับงวดที่แล้วมา 1 2 2 1 1 2นะครับมาบนล่างเลยนะครับเลขสูตรนะครับมาเลขสูตรนะ สายด่วนยังไม่เข้านะครับสายด่วนยังไม่เข้านะ งวดที่แล้วมาเลขสูตร ดูนะครับชอบตัวไหนเล่นได้นะครับ ชอบตัวไหนก็เล่นได้ เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทาง เข้าห้อง V แอดไลน์มาเลย PAI 99 VIP นะครับทักหาผมเลย ทักหาบอกว่าขอมาจากช่อง YouTube นะครับมาจากช่อง YouTube ขอเข้าห้อง VIP นะครับห้องแนวทางนะครับจะมีทุกหวยทุกหุ้นนะครับมีที่ให้แทงนะครับทุกหวยทุกหุ้นมีที่ให้แทง รับประกันได้นะครับผมจ่ายชัวร์ 1,000,000% นะครับทุกท่านนะ จ่ายชัวร์ 1,000,000% เข้าไปได้นะครับบ้าน HT นะครับแอดไลน์มาหาผมนะ ถ้าใครไม่มีไลน์ ติดตามเพจเข้าไปใน Facebook นะครับ Facebook พิมพ์เข้าไปอ.ไพเลขเด็ดไปกดติดตามกดถูกใจไว้เลยนะครับกดถูกใจสมาชิกของเราก็จะเกือบ 3,000 แล้วนะครับทุกท่านนะ สมาชิกในเพจเราก็เกือบ 3,000 นะอ.ไพเลขเด็ดนะ เราจะฟันกัน มี3มีน้อยนะครับ3น้อยมีน้อยมี3รัฐมีดาวโจนส์มีทุกอย่างนะครับเข้าดีนะครับ3รัฐงวดที่แล้วดาวโจนส์เราก็ฟันไป60นะเกือบแตก3ตัวนะครับใครที่ชอบนะ ให้ไปกดติดตามเพจได้เลย นะครับทุกท่านนะ นี่นะหวยลาว ฉบับเต็มได้ที่เพจนะครับขอให้โชคดีปังๆครับปังๆร่ำรวยร่ำรวยนะครับร่ำรวยร่ำรวยสวัสดีครับ